So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 474 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 474 วันนี้ก็คือ มีนปิง คนน้องจบปี 1 คนพี่บอกภูมิใจ แถมเพลงที่ทำกับนาเด้หวานมากๆอีกด้วยค่ะ ค่ะ คลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาอัปเดตโมเมนต์ของมีนปิงกันต่อนะคะ คือเมื่อวันก่อนเจ้าแป๋วน้อยได้โพสต์4รูปนี้ลงที่ IG พร้อมกับถามว่ารูปสุดท้ายผมพูดอะไร แล้วพอเจ้าเด็กถามจุงอาเชนก็มาตอบว่าเงาะ โอ้ยจะว่าไปรูปปากของเจ้าเด็กมันก็เหมือนกำลังพูดคำว่าเงาะอย่างที่จุงอาเชนแซวจริงๆล่ะค่ะทุกคน ค่ะพอจุงอาเชนมาแซวแบบนั้น เจ้าเด็กก็ได้มาตอบคอมเมนต์ของพี่จุงว่าระวังมีคนทักไปนะ แล้วพี่จุงก็มาคอมเมนต์บอกเจ้าแป๋วว่าไม่ทัก 100% โอ้ยเดี๋ยวนะที่เจ้าเด็กบอกพี่จุงว่าระวังมีคนทักไปเนี่ยหมายถึงใครกันแน่นะ หมายถึงลุงขี้หวงคนนี้หรือเปล่าเอ่ยแต่เอ๊ะหรือว่าหมายถึงพี่ดังเพื่อนสนิทของพี่จุงกันแน่แต่ถ้าหมายถึงลุงลุงคงไม่ทักไปแน่นอน เพราะถึงลุงเขาจะหวงหลานมากก็จริง แต่ลุงเขาจะรู้ว่าแสดงออกกับใครได้มากน้อยแค่ไหน อย่างกับพี่แม็กเป็นพี่ที่สนิทในค่ายเดียวกันไง ก็เลยแสดงออกและหยอกกันเล่นได้แบบเต็มที่ แต่กับน้องจุง ลุงเขาคงไม่ทักไปแน่ๆ ถึงแม้จะมีห่วงบ้างก็เถอะ อีกอย่างที่คิดว่าคนที่เจ้าเด็กบอกว่าจะทักไปหาพี่จุงเป็นพี่ดังนั้น ก็เพราะว่าจุงดูมั่นใจมากว่าเขาจะไม่ทักมาแน่ๆ ก็แสดงว่าคนคนนั้นจะต้องเป็นคนของตัวเองอย่างแน่นอน ถึงได้รู้ใจขนาดนั้น แล้วที่เจ้าเด็กแซวพี่จุงว่าจะมีคนทักไปนั้น ก็เพราะว่าน้องดังค่อนข้างห่วงน้องจุงมากๆเหมือนกัน เพราะเคยเห็นน้องจุงโพสต์พูดถึงน้องดังไว้ประมาณนี้ค่ะทุกคน คือขนาดน้องจุงไม่กดไลค์รูปให้น้องดังยังมีตัดพ้อ และเวลาจุงถ่ายสตอรี่กับคนอื่นน้องดังก็จะงอแงละ แถมพวกเขายังสนิทกันมากๆ และมีโมเมนต์หวานๆกันอยู่บ่อยๆ เนี่ยพี่ชมก็เลยคิดว่าคนที่เจ้าเด็กบอกว่าจะทักไปหาจุงนั้นอาจจะเป็นดังก็เป็นได้ค่ะทุกคนว่าไหมคะ ค่ะแล้วหลังจากนั้นเจ้าเด็กก็ได้โพสต์ลงที่ twitter ว่าจบปี 1 แล้ว หนูลูกหนูเก่งมากๆเลยนะคะ เพราะการที่ทั้งเรียนไปด้วยและทำงานในวงการไปด้วยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ อย่างที่รู้ๆว่างานในวงการมันไม่มีเวลาที่แน่นอน บางทีก็งานเช้าบ้างบ่ายบ้าง แถมบางทีถ่ายงานกว่าจะเสร็จก็ดึกดื่นอีก แล้วสาขาที่น้องเรียนก็ค่อนข้างหนัก ภาคปฏิบัติก็ค่อนข้างเยอะอีกต่างหาก แต่น้องก็ทำมันได้และทำมันได้ดีทั้งสองอย่างอีกด้วย แถมยังจบปี 1 ไปอย่างสง่างามอีกต่างหากค่ะ พอเจ้าเด็กมาโพสต์บอกว่าจบปี 1 แล้ว ผ่านไปแค่ 15 นาทีเท่านั้นเอง เจ้าคนพี่ก็ได้มาคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ของน้องว่า proud of you คนพี่แวะมาบอกคุณน้องว่าภูมิใจในตัวน้องมากๆ จะไม่ภูมิใจได้ยังไงล่ะคะ พี่แกเห็นมาตลอดว่าน้องทุ่มเทมากขนาดไหน ทั้งเรียนทั้งทำงาน ไหนจะได้แผลจากการเรียนแล้วโทรไปอ้อนพี่แกอยู่บ่อยๆอีกด้วย เวลาเหนื่อยน้องก็คงจะอ้อนพี่ด้วยล่ะค่ะ ถึงได้บอกภูมิใจในตัวน้องที่น้องจบปี 1 มาได้ แหมพ่อเงียบหายไปทั้งวัน แต่พอน้องมาโพสต์บอกว่าจบปี 1 แล้วก็รีบมาคอมเมนต์บอกน้องว่าภูมิใจในตัวน้องเลยนะ คือคนสำคัญของใจต่อให้ไม่ว่างแค่ไหนก็ต้องปลีกเวลามาคอมเมนต์บอกความรู้สึกให้รู้อะไรงี้อาจารย์รู้แล้วล่ะว่าคนสำคัญยังไงยังไงก็เป็นคนสำคัญอยู่เหนือข้อยกเว้นของทุกอย่างอยู่ดี เห็นด้วยไหมคะทุกคน ว่าแต่จะแวะมาบอกแค่ว่าภูมิใจในตัวน้องเท่านี้เหรอพ่อ จะไม่พาน้องไปฉลองสักหน่อยเหรอ จะพาไปฉลองหรือจะซื้อของขวัญให้น้องดีเอ่ยแต่ไม่ว่าหนูจะเลือกแบบไหน ก็อย่าลืมถ่ายรูปถ่ายคลิปมาอวดพวกเราบ้างนะลูกนะ ค่ะหลังจากนั้นเจ้าเด็กก็ได้โพสต์3รูปนี้ลงที่ twitter แล้วถามว่าโพไหนดีฮะ โอ้ยจะโพไหนได้ล่ะคะลูกก็เสน่ห์แรงจนหัวกระไดบ้านไม่แห้งซะขนาดเนี้ยมันก็ต้องโพคนสวยขาอยู่แล้วป่ะมีหนุ่มมาจีบไม่เว้นแต่ละวันแบบนี้จะเป็นโพอื่นไปได้ยังไงล่ะคะค่ะแล้ววันต่อมาน้องแซมก็ได้โพสต์6รูปนี้ลงที่ IG แล้วก็ใส่แคปชั่นว่าลงแล้วนะหนู น้องแซมได้ช่วยเพื่อนแป๋วโปรโมทเพมโมด้วยค่ะทุกคนแล้วดูแคปชั่นที่เจ้าแซมเขียนบอกเพื่อนสิคะเรียกเพื่อนว่าหนูน่ารักเชียวค่ะพอน้องแซมโพสต์6รูปนี้ลงที่ IG จุงอาเชนก็ได้มาคอมเมนต์ว่า cute cute โอ้ยจุงอาเชนเนี่ยดูสนิทกับมักเน่ของค่ายนี้ดีเลยนะคะเนี่ยแต่เอาจริงๆทั้งน้องปิงและน้องแซมอาจจะรู้จักกับพี่จุงมาก่อนก็เป็นได้ค่ะเพราะทั้ง3คนเป็นสายเต้นเหมือนกันอาจจะเคยเจอกันเวลาไปเรียนเต้นก็เป็นได้ค่ะทุกคนก็เลยค่อนข้างจะสนิทกันถึงแม้จะอยู่กันคนละค่ายก็ตามค่ะค่ะพอเพื่อนแซมช่วยเพื่อนปิงโพสต์โปรโมทแบรนด์แล้วเจ้าแป๋วก็ได้มาคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ของเพื่อนแซมด้วยว่าเลิศนะแก แหมเจ้าเด็กนี่ใช้คำพูดที่ดูเหมือนแก๊งเพื่อนสาวคุยกันเวอร์ค่ะแล้วเจ้าเด็กก็ได้แชร์โพสต์ของเพื่อนแซมมาลงที่สตอรี่ IG ของตัวเองแล้วก็ใส่แคปชั่นว่าแกก็ cute เกินปะค่ะตอนนี้ทางนาเด้เขาก็ได้ปล่อยทีเซอร์เพลงที่น้องทั้งคู่ทำกับทางนาเด้เพื่อที่จะร้องในวันงานนาเด้คอลลาเจนโอเพนเฮาส์2023 ในวันที่ 28 พฤษภาคมนี้ออกมาแล้วนะคะทุกคน
เหมือนต้องมนต์สะกดให้รักเธอมากมายไม่มีทางจะถอนหัวใจ จากเธอได้
เพลงคือเพราะมากความหมายดีสุดๆคือเนื้อเพลงมันใช่มีนปิงเลยล่ะค่ะทุกคนท่อนของคนน้องเหมือนชมว่าคนพี่น่ารักเหมือนบอกว่าคนพี่ส่งยิ้มมาแล้วแทบละลายส่วนท่อนของคนพี่ก็บอกว่าหลงรักเธอไปแล้วหมดหัวใจไม่รู้ว่าจะหยุดรักเธอยังไงไหวเหมือนต้องมนต์สะกดให้รักเธอมากมายแล้วท่อนที่ทั้งคู่ร้องพร้อมกันคือไม่มีทางจะถอนหัวใจจากเธอได้เลยเนี่ยดูสิคะทุกคนตกลงพวกเขาร้องให้ใครกันแน่ระหว่างร้องให้นาเด้คอลลาเจนหรือร้องให้ fan club หรือพวกเขาร้องให้กันเองกันแน่คะคุณขาเพราะฟังแล้วเหมือนพวกเขาร้องบอกความรู้สึกให้กันเองมากโอ้ยโอ้ยโอ้ยเพลงก็ทั้งเพราะทั้งละมุนเนื้อหาก็ดีฟังครั้งเดียวก็ติดหูแล้วอีกอย่างเสียงของน้องทั้งคู่ก็คือละมุนเหมาะกับเพลงสไตล์นี้สุดๆชักอยากฟังเต็มๆซะแล้วสิคะทุกคนค่ะแล้วทางทีมงานเขาก็บอกว่าพออัดเสียงเสร็จเจ้าเด็กก็ขอเข้าไปที่ห้องโปรดิวเซอร์เพื่อจะไปดูว่าที่ตัวเองร้องมันโอเคหรือยังทุกคนบอกว่าน้องร้องโอเคแล้วโปรดิวเซอร์ก็บอกว่าโอเคแต่น้องบอกว่ามันยังดีได้กว่านี้อีกเนี่ยจะไม่ให้รักน้องได้ยังไงล่ะคะถึงแม้น้องจะเป็นเด็กซนๆแต่เวลาใน part ของการทำงานน้องจะเป็นคนที่จริงจังมากและมีความรับผิดชอบสูงสุดๆน้องเป็นเด็กที่ถ้าทำอะไรแล้วต้องทำให้ดีที่สุดจะไม่มีทางปล่อยผ่านง่ายๆคือเห็นแบบนี้แล้วไม่แปลกใจเลยล่ะค่ะที่น้องทั้งเรียนทั้งทำงานไปพร้อมกันได้แล้วทำออกมาได้ดีทั้งคู่อีกต่างหาก คือคนที่จะเป็นไอดอลเป็นศิลปินได้เนี่ยเขาจะต้องมีความรับผิดชอบและมีความมุ่งมั่นสูงแบบนี้แหละค่ะทุกคนถึงจะไปถึงฝันได้โดยที่ไม่ยอมแพ้ไปซะก่อนและน้องก็มีสิ่งนั้นอยู่ในตัวอย่างเต็มเปี่ยมเลยล่ะค่ะทุกคนนี่ขนาดเป็นเพลงที่พวกเขาทำกับทางนาเด้นะคะยังเพราะยังละมุนขนาดนี้พี่ชมชักอยากจะฟังเพลง Official ที่พวกเขาทำให้กับชาวแอเรียแล้วล่ะค่ะว่าจะเพราะและละมุนขนาดไหนสงสัยคงจะทั้งละมุนทั้งหวานทั้งซึ้งใจแน่ๆโอ้ยชักอยากฟังเร็วๆจนอดใจรอแทบไม่ไหวซะแล้วสิคะทุกคนค่ะหลังจากนั้นช่วง3 ทุ่มกว่าเจ้าคนพี่ก็ได้มาโพสต์ทวิตว่าอยากรู้ว่ามีโรงเรียนฝึกสอนแมวไหมแล้วน้องก็โพสต์ต่ออีกว่ามิชาไม่เข้าห้องน้ำแมวแต่ฉี่และอึได้ทุกที่เลยโอ้ยไม่รู้ว่าจะเอ็นดูใครดีระหว่างมิชากับนิชาคือป๊าป๊าก็อยากจะฝึกลูกให้ฉี่ให้อึเป็นที่เป็นทางแต่ลูกกลับไม่ยอมทำตามฉี่และอึไปทุกที่ให้ป๊าป๊าตามเก็บคือป๊าป๊างานเยอะก็เหนื่อยอยู่แล้วแต่ต้องมาตามเก็บอึเก็บฉี่ของลูกอีกเลยทำให้เหนื่อยหนักกว่าเดิมเข้าไปอีกป๊าป๊าก็เลยอยากจะหาโรงเรียนฝึกสอนลูกซะเลย อันนี้แม่แนะนำให้หนูลองปรึกษาพี่ไบรท์ดูนะลูกเพราะพี่เขาก็เลี้ยงน้องอาเมะเหมือนกันน่าจะมีคำแนะนำดีๆให้หนูได้นะแม่ว่าไหนๆพวกหนูก็รู้จักกันอยู่แล้วลองปรึกษาพี่เขาดูนะลูกนะค่ะและวันนี้ทาง Elle Thailand Official เขาก็ได้ปล่อยภาพเซตนี้ออกมาค่ะทุกคนซึ่งเป็นภาพที่น้องทั้งคู่ได้ถ่ายแบบของนิตยสาร Elle ในคอลัมน์ Personality ฉบับเดือนพฤษภาคมนั่นเองค่ะ Oh my god six pack ตายตายตายตอนนี้ไม้เรียวในมือแม่มันสั่นมากทำไมไอ้เสื้อแสงที่ใส่เนี่ยมันถึงได้กระดุมน้อยขนาดนี้คะลูกค้าคือพอเห็นปุ๊บอีแม่เลยอยากจะวิ่งเอาเสื้อไปคลุมให้ลูกทั้งสองเลยจริงๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยทั้งหล่อคู่ทั้งเซ็กซี่คู่ทั้งชุดคู่ทั้งสร้อยคู่อีกต่างหากดูไม่แฟนกันตรงไหนคะทุกคนตายตายตายสงสัยนิตยสารฉบับเดือนพฤษภาคมนี้จะต้องเกลี้ยงแผงแน่ๆเพราะลูกๆเราร้อนแรงสักขนาดนี้โอ้ยฉันเพิ่งรู้สึกว่าลูกๆของตัวเองโตเป็นหนุ่มก็เพราะแฟชั่นเซ็ตนี้นี่แหละคะคุณขาทั้งฮอตทั้งร้อนแรงจนนี้แม่อัปเดตงานลูกไปดมยาไปเลยล่ะค่ะทุกคนฝากทุกคนไปอุดหนุนผลงานของน้องทั้งคู่กันเยอะๆนะคะเพราะไม่ใช่มีแค่ภาพแฟชั่นเซ็ตเท่านั้นนะคะยังมีบทสัมภาษณ์ของพวกเขาทั้งคู่อีกด้วยฝากด้วยนะคะทุกคนค่ะส่วนวันที่ 20 พฤษภาคมนี้น้องปิงก็มีออกงานเดี่ยวของ Armani Code ที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วยนะคะแถมงานนี้มีรวมพลด้วยนะคะทุกคนฝากทุกคนที่สะดวกไปให้กำลังใจเจ้าแป๋วกันเยอะๆด้วยนะคะค่ะงั้นวันนี้พี่ชมก็ขอมาอัปเดตโมเมนต์ของมีนปิงให้ทุกคนได้ฟังกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเอาไว้ถ้าพวกเขามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมอีกพี่ชมก็จะแวะมาเล่ามาขยี้ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะงั้นวันนี้พี่ชมต้องขอตัวก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ